ก็ต้องหมออานนท์
อืม
อืม
ให้คุณพ่อช่วยพิจารณา
แต่ว่าพี่อานนท์ต้องรอหน่อยนะคนไข้เยอะๆใช่ใช่คนไข้เยอะๆพี่อานนท์บีพี่อยู่
ต้องรอ อืม
แต่ถ้าต้องการแบบเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคุยกับหมอได้ก็ต้องพวกหมอเอกดนัยหมอดิศร
อืม อืม
หมอท่านอื่นผู้หญิงไม่มีนะคะ
อืม
เพราะว่าคนหนึ่งลาคลอด
อืม
เหลือแต่หมอผู้ชาย
เขาจะมาเตะกลางคืนแบบเช้าเช้าเขาก็มาหลับ
เออเหนื่อยไง เหนื่อยพอดี อืม นี้ ตาอยู่ตรงนี้หน้าตาอยู่ตรงนี้
โอ้เห็นหน้าใหญ่เลย
เห็นไหม
วันนี้มามาหนูก็บอกว่าถ่ายรูปน้องมาให้ดูเห็นชัดๆหน่อยนะ
อืม จมูกโอเคนะอืม
เขาอยากดู ตอนเล็กๆเขาดูไม่ออกนะคะมันดำๆเขาบอกอุ้ยไม่รู้ไม่รู้เรื่อง เขาก็เลย
หัวใจลูกนะอืม
อ๋อ
ยิ่งโตยิ่งเห็นชัดต้องมีสี่ช่องชัดๆเห็นไหมอืม
อืม
เสียงหัวใจ ร้อยห้าสิบครั้งนี่ถือว่าปกติ
อืม
นะ นะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกระเพาะอาหารอันเบอร์เริ่มเลยสงสัยจะต้องกลืนน้ำเข้าไป
<laughs> เพราะอาหารเหรอคะเนี่ยอ๋อ
เนี่ยนะกระเพาะอาหารอยู่ตรงนี้เออนะ ที่เหลือเป็นตับนะนี่เป็นช่องท้องเขาอะนะอืม
อืมค่ะ ค่ะ ไม่รั่วไม่อะไรนะคะเนี่ย
โอ้ไม่มีรั่วจ้ะนี่สายสะดือเข้าท้องอยู่ตรงนี้ตำแหน่งอยู่ตรงนี้
ไหนอะ
นะไม่มีหน้าท้องรั่วไม่มีอะไรปิดสนิทดีนะอืม ข้างหลังเป็นไต ตำแหน่งของไตปกตินะอืม ลงมาเป็นกระเพาะปัสสาวะนะตรงนี้ก็จะมีสายสะดือวิ่งเข้าท้องน้องสองเส้น
อืม
นะ ก็โอเคนะ สองเส้นเห็นชัดเจนนะเห็นไหม นะ
อืม
สวยงามสองเส้นเลยนะเห็นไหม นี่สายสะดือปกตินะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆหนูแปลงเพศหรือเปล่าลูกเปลี่ยนไหมลูกยังเป็นสาวอยู่เนาะใช่ไหมอืมเราเคยบอกเป็นอย่างอื่นปะ
น่าไม่เคยนะคะยิ่งพอเจาะน้ำคร่ำนี่เขา
นี่ไงเห็นปะ
เห็นชัด
เราเห็นเป็นสาวเลยนะอืม
เป็นสาวเป็นสาว
เป็นสาวนะยังไงก็ไม่เปลี่ยนนะอืม
<laughs> พอออกมามันมีจูที่หนูงงเลยนะเนี่ย
งงไม่ได้แล้วน้ำคร่ำก็ออกไปแล้ว
เนาะ
สาวก็คือสาวสาวร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้น้ำหนักลูกประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบกรัมนะคะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดขีดละ
ขีด
นะ
แล้วแสดงที่เหลือไปอยู่ที่คุณแม่ด้วย
เอ่อที่เหลือไปอยู่ที่คุณแม่แต่ว่าเขาสมส่วนนะนี่เท้าเขานี่เห็นไหม นะเท้ายันอยู่ตรงนี้นี่ปลายเท้านี่นิ้วเท้าอยู่นี่ นะนี่ข้อเท้าเห็นไหมคะนี่ข้อเข่านะอันนี้เป็นสะโพกอยู่นี่นะขาข้างหนึ่งอยู่นี่นะไล่มานี่นะคะขึ้นมานี่เท้าอยู่นี่เห็นไหมนะมีเท้าสองข้างเห็นพร้อมกันเนาะหนึ่งข้างสองข้างอยู่นี่นะ แขนอยู่นี่ไล่มานี่นะคะนี่นิ้วมืออยู่ตรงนี้ นิ้วมือเล็กๆอยู่นี่ค่ะเรียงกันสี่นิ้วอยู่นี่นะอ่าเดี๋ยวดูให้ดู นะนี่ อ่าโอเค ค่ะดีนะคะ มีน้ำข้ามดีนะ
ที่ท้องหนูดูใหญ่ๆเป็นเพราะอะไรคะคุณหมอปริมาณน้ำคร่ำหรือว่า
ปริมาณน้ำข้ามกับเด็กปกติ ท้องอาจจะอืด
เหรอคะ
ใช่ไหมล่ะกินแล้วย่อยไหมล่ะช่วงนี้
อ๋อมี